เจอนิคม นี่คือความโชคดี ยายหน่อยอาจจะเป็นคนโชคดี โชคดีบุญมาวาสนานำส่งที่ได้มาเจอกันกับนิคม แล้วตอนนี้ก็จะพยายามเรียนรู้เติบโตไปข้างหน้า ก็บอกว่ามีเขาบอกว่ามีไอดอลเนาะ <laughs> มีไอดอลนิคมสุดยอดมากเลย สุดยอดดีๆค่ะเพื่อนๆแม่หน่อยไม่ได้อวยนะคะ อันนี้คือเรื่องจริง <laughs> เรื่องจริง ไม่เจอกับตัวเองจะไม่เชื่อ อันนี้เจอกับตัวเองเจอมาจังๆ แล้วบนโลกโซเชียลมันไม่ได้เกี่ยวกับว่า เจ้าจะมีการศึกษาสูงหรือไม่สูง มันไม่ได้เกี่ยวกับการศึกษา มันเกี่ยวกับว่าลงมือทำคุณทำได้ คือยายหน่อยนี่ การศึกษาสูงก็สูงอยู่ แต่จะไม่ทำนู่นนี่นั่นทำไม่เป็น นี่แหละ ก็เลยบอกว่า ถ้าลงมือทำคือทำได้ คนเรามันมีพรสวรรค์แตกต่างกัน แต่นิคมนี่สุดยอดอีหลี <laughs> นายแน่มากนิคม <laughs> โอ้ยก็บอกเลยว่าวันค่อยยังจะพูดคำเดิมว่า วันนั้นนิคมมาหาค่อยไลฟ์สด แล้ววันหลังมา เขาหายไปทั้งอาทิตย์เลยเด้บอกพูดแล้วเกิน หายไปทั้งอาทิตย์ค่อยขึ้นไลฟ์สดคนเลยว่าป๊าดหมูกับมาถิ่มคักถิ่มแน่แท้ ก็เข้าใจอยู่ว่าเพื่อนทำงาน แต่เวลาเราไม่มีใครไหม แล้วเราก็มีปัญหาไหมคือรอดหมูโอ้ยคือว่ามาเนี่ยเสด็จถามเนี่ยเพื่อนๆเชื่อไหมว่า ประมาณ30 นาทีนิคมมาเห็นไหมมันเหมือนสายนิงสายเนน เพื่อนบอกว่าเพื่อนมาธุระวันนั้นก็จำได้เลย เพื่อนบอกว่ามาธุระวันนั้นก็จำได้ เพราะมันเป็นวันทำงานเนาะไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ ดีใจดีใจบักคักเลยเด้เพื่อนมาป๊าดดีใจบักคัก ถึงไม่ได้ถามอะไรแต่ก็ดีใจไหมเพื่อนเพื่อนเพื่อนอุตส่าห์แวะมาส่งกำลังใจคำว่ากำลังใจนี่สุดยอดนะคะเพื่อนๆกำลังใจของมู อีหลี กำลังใจของเพื่อนนี่คือสุดยอดมากเลย เวลาเราเหนื่อยเราท้อเราได้กำลังใจจากเพื่อนๆสู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้นะ เมื่อยกับเศร้าเศร้าเมื่อยกับเฮ็ดต่อคือ คำนี้นั่น ทุกคนอาจจะว่ามันเป็นคำพื้นฐานทั่วไป แต่ไม่ใช่นะคะเพื่อนๆ นั่นคือกำลังใจส่งพลังใจพลังบวก support ให้กัน อันนั้นคือกำลังใจ เวลาแม่หน่อยท้อเนาะเฮ็ดคลิปโอ้มาเมื่อยแท้ เมื่อยจังสิหมู่ก็ว่าเมื่อยกับพักก่อน สู้ๆนะ สู้ๆนะคะ คุณยาย สู้ๆนะคะ พี่หน่อยเพื่อนๆเนาะ มีแห้งใจด้วยค่ะเพื่อน มันเหมือนกับยาชโลมจิตใจให้เราสดชื่น มีแห้งใจอีหลีหมู่เว้าคำนั้นโอ้สุดยอดเลย นี่แหละเขาเรียกว่าส่งกำลังใจ เชื่อไหมว่าเพื่อนๆตั้งแต่แม่หน่อยทำมานี่ บนโลกโซเชียล ไม่มีใครหักหาน้ำใจ ไม่มีใครบอกว่าเซาเฮ็ดซะเฮ็ดที่หยังไม่มีใครนะคะเพื่อนๆมีแต่ว่าสู้ๆนะคะ มีแต่คำว่าให้กำลังใจกัน ให้กำลังใจกัน สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจกันนะแม่ เดินไปด้วยกันสู่เส้นชัยไปด้วยกัน สวัสดีค่ะช่างตอง <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> คือยายหน่อยกำลังเดินทางยายหน่อยอาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์แต่ก็ใกล้ถึงที่ทำงานแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ จะถึงที่ทำงานแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะคะ แอนแอนจะถึงที่ทำงานแล้ว ก็เลยเอาเวลาเดินทางไลฟ์สดค่ะเพื่อนๆขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาส่งพลังใจพลังบวก ขอบคุณที่มา support <laughs> ให้คุณยายมีเพื่อนคุยในระหว่างเดินทาง ขอบคุณมากมาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณได้หลายเด้อค่ะช่างตอง <laughs> ทุกคนก็เสียว่ายายนี่จะเว้าหยังอยากไล่คันอยากไล่กดเอาเด้อจ้า คันอยากไล่กดเอาสู่ไปนำกัน เมื่อวานนี้มาพอดีกับอัน ผู้ใดก็น้องโดมเนาะเมื่อวานน้องโดม พาไลฟ์สดบนรถ วันนี้มื้อนี้ก็เลยว่าเอ้าลองไลฟ์สดเบิ่งกันนะ ถึงที่ทำงานแล้วจ้า ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ พุ่นน่ะกระตาห่อเขาได้ดิเป็นตะอุ่นใจบ่